สายแลนครับพี่น้อง เมื่อยบ่ ฮะ
โอเค
โอเคแปลว่าหยัง ฮะ
ไปเบาต้องเชือด
ใช้เบาบ่
ต้องเชือดขึ้น
ฮะ สบายดีพี่น้อง
ลม ลม
สบายดีตอนช่วยพี่น้อง เออ
ลม
เออยังขึ้นเออโอ้ กินนี่ให้ร้านน้อยเพิ่นไปอันนั้นนะ ดึงเสือกไปนี่ ให้เห็นหน้าในตี้เฮ้ย เออโอ้คนหล่อ ปุ๊เพิ่นดึงเสือกไปครับพุ่นแหละทางกกไม้นะพุ่นแหละ สิเตรียมปล่อยอีกได้มานี่ มานี่วันอังคารวันที่หนึ่งเมษายนพี่น้อง
จวด
อืม
จวดลมไหม
ลมดีมานี่
จวดลมฮ้อน
ลมหนาวเฮ้ยลมหนาว
ลมหนาว
<laughs> ชิชุกร้อนแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่น้องสีบัวเขาคือเก่า มือนะเขาแล่นลม ช่วงแดดนะมันพักนี่เขาดามนี่ เขาดามในทางเทิงมันนี่ มันถึกลมแห้งแล้วมันหักมันหมุนลงเลย ป่องอะนะกะ
ส่งมาสด
ลมมันนี่ก็โอเคอยู่ได้นี่ดีอยู่ โอ้
เอาไปรุ่น
ถือว่าแห้งพอสมควรอยู่ มาจากสม่ำเสมออยู่ไปลุยเลยพี่น้อง โอ้ ให้ร้านน้อยปล่อยพูเพิ่นบ่กล้ายันซักใส่หัวเด้ เอาด้ามแล้วเนี่ยจักมันสิเป็นอะไรนะจักสิขึ้นหรือบ่แหละด้ามทางทางหัวมันเนี่ย ไปลุยเลย หนักหัวบ่ฮะเอาเอาเอาเซ็ตเซ็ต
เกือบ
เดี๋ยวพี่น้องปลูกกแก่คือเก่า
สูงเลย
เสียกไปประมาณหวัง
สามสิบเมตร
อันเด้ร้านน้อยจับไว้นี่
มึงยามึงยา
เสียกบริไกลดอก
จากประมาณสามสิบเมตรนี่เนาะ
อืม แบบว่า มันแดดแห้งแล้วกล้องมันบ่อยากจับนะ มันจะไปแต่ข้างขัวเลย ถึงลมแหงนี่
มันนั่น ดำดำบุกแข็ง
กล้องมันมาจากโฟกัสพี่น้องเอ้ยจะกันเป็นยัง
เงาเงา มันจะเกี่ยวมา
เดี๋ยว เดี๋ยวจังหน่อยเอาลงแป้งใหม่ก่อนพี่น้อง
ชอบลงบึ้งบึ้ง
เป็นไรเฮ้ยชิชุก
มันมันจะเกี่ยวเขาลงเลย
อืม มันจะเกี่ยวลงเหมือนเจ้าจากอารมณ์ลงบ่
ให้ยอมมันลง
อ๋อเดี๋ยวเอาลงก่อนพี่น้อง
เอ้า
พี่น้องจะข้างกกไม้ก่อนบ่ได้ลิน ลงแล้วพี่น้อง เฮาว่าใส่หางลงอะไรเฮาว่าบ่ใส่หางลงนี่เฮ้ เท่ละบ่ บ่เคยงามจักเถื่อพี่น้องหัวซักเลย อย่าสัตว์เด้ออย่าสัตว์ได้ยังแปลงบ่แล้วเฮ้ย มือครัวเฮานี่มันจะไปโทษได้ ลงลงเฮ้ยเอออ้าวมันสิขาดแล้วฮะ อ๋อ อ้าวเฮ้ยอย่าเต็งเฮ้ยอย่าเต็ง ตัวเดียวนี่เด้นี่มันสิขาดนี่ธงยางนี่มันบ่ได้มีเด้อเฮ้ย เบิ่ง ปีกมันแอ่นเลย นี่ กินนี่มันจะไปข้างนี่พี่น้อง เดี๋ยวเราสิสูดเข้ามันมา เบิ่งเฮ้ยสิชุก
คือเขาในสาย คือเขาในสาย
ไปเข้าในเข้านี่นะเฮ้ย
เขาในบอก
อืมอืม
นี่บอก
เบิ่งใส่สูดเองดอกเบิ่งปะเฮ้ย
ของแท้ได้เด็ของแท้ของแท้
นี่นี่ ถ้าใหญ่ขึ้นมานี่ถือว่า เป็นผู้ช่วยเลยนะ <laughs> แม่นบ่ชิชุก
อือ
เอาจะปรับมาข้างนี้นี่
ปั๊มมาข้างนี้
พอมัน เอียงๆไปข้างนี้เด้ เดี๋ยวปรับกันพี่น้องเรียบร้อยพี่น้องมันเอียงมาแห้งนี่เอาเลยปรับมาแห้งนะ ไปลุยเลย เกือบซักอัวมากาดเดี๋ยวนะกี่ดี เฮ้ยมันบุขึ้นเฮ้ยอย่าปล่อยเฮ้ยอย่าปล่อย มันบุขึ้นเฮ้ยเอาลง เอาขาดแล้วห่านแน่มือครัวเห็ดโหดไล่แห้ง ห่าน มือครัวเห็ดแล้ว แปลงใหม่ก่อนพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง มือครัวเอาเห็ดพุ่น เอาซักลงใส่เตาเพือง มีแต่ป่องมีแต่หูนะ ลิ้นกับมือครัวนี่อันตรายด้วย เอาดูลุยต่อพี่น้อง
แต่เอา
เอามานะมาให้กุยไว้
เจ้าไปย่านบ่าวนะ
อย่าไปเฮ้ยชุกอย่าไปวะอย่าไปทางนั้น สู้บ่ไหวคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เจอลมแห้งๆมาหมุนติ้วลงเลย เข้าลอยหัวนักก็ยังเอาบ่อยู่พี่น้องเอ้ย คุณน่ะ ปั๊บครั้งหนึ่งมันไปครั้งหนึ่งถึงลมแห้ง ลมคอยมันชัดขึ้น สวยมาให้ลมแห้งเลยพี่น้อง เอาบ่เป็นหยังพี่น้อง มันเท่เขาเฮ็ดใหม่นะ เอาจุฬามาต่ออีกมันหัก ใส่จนปีกมันหักพี่น้อง <laughs> มันเป็นอะไรวะตัวนี้ แล้วมันไปทางนี้นี่พี่น้อง เพิ่นเป็นเชือกมาทางพี่ มันก็เงินมันคือกันเลยนะว่าวตัวนี้ ลมมันลงทางตะเวนตกพี่ ซึ่งเลยนี่ เพิ่นมาแกลกมาทางนี้ ปั๊บไปทางหนึ่ง <laughs> เอาไปเห็ดไม่เสียหมกเพชรชะดอกนี่ตำแจ่วตอนเพลนี่ คือขึ้นยากขึ้นชาแต่ว่า เพื่อสิทาลมฮ้อนนี่อดใจบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย จะงามใดมันสิมา เดี๋ยวปรับใหม่ก่อนพี่น้อง ต้องดูผมปรับนี่ มึงปรับใหม่อีกบัดนี้ สิบเถื่อนี่เลยได้นี่ คันว่าบ่นับเนี่ยบ่นับเอาเอเลียรอนะให้สิกหลายกว่านี้ อ้าวบัดนี่จะไปทางใดบัดนี้อ่ะ มาทางนี้ได้บัดนี่ บ่จักแน่สิปรับเลย ปรับมาหน่อยเดียวหนึ่ง เอาเพชรเอา เจอไม่เสียมเพชรกูแน่ ผมดูปีกมันนะผมเพิ่ม จนแอนเลยพี่น้อง เป็นอะไรของมันวะบัดนี้วะ เอาอีกบัตรหนึ่งพี่น้อง ไม่เปลี่ยนจุฬาได้บัตรนี่หมุนไปเลย ถึงลมแห้งมาได้หมุนติ้วๆลงเลย เก็บมันไว้อยู่ข้างแสงเขาคือเก่า อ้าวโธ่ นี่ คันธนูนี่มีอยู่สี่ห้าคัน เปลี่ยนเสียงพังนะพี่น้องเลย นี่ ชาวมอจุฬาขึ้นไปบินนะวะนี่ ถ้าหมอจุฬาบ่ได้เอาหมอนี่มา ใส่หางนะบัดนี้ ที่ว่าแข็งก็บ่แข็งเอาเห็ดว่าวแต่ละอันนี่ อ่อน ไป จอมมาน้อยหัวโลนเฮาได้บัดนี้นะบ่ใส่หัวให้เพิ่นได้ <laughs> เดี๋ยวแป้งใส่เขาก่อนพี่น้อง ใส่เขาไปลุยกันเลยยิบเอาได้หมอนี่กะ นี่ กาวมันบ่อยู่ ฮะพี่น้อง เรียบร้อยบัดนี้ ออกมาสู่สนามหบเฮาเรียบร้อย ลมก็เป็นลูกเป็นลูกมาได้ผม ได้บัดนี้นะขึ้นได้ลูกพ่อเอ๋ย <laughs> พ่อเมื่อยเลยได้ลูกเอ๋ย แล่นว่าวนี่ไปนอนนี่ช้ำตายพี่น้องเอ๋ยจนบ่เมื่อที่บ่เมื่อแดนเลยไปลุยเลย เดี๋ยวมัดเชือกใส่ก่อนมันจะขึ้นบ่ตอนนี้ มันเปลี่ยนปีกเทิงให้มันนี่ ยิบคือกันบัดนี้กะ ไป แบบบ่บ่งามได้ว่าวฮะนี่เขาเน้นให้มันจะให้มันขึ้นตอนอย่างเดียวนะเดียวนี่นะ ถึกลมแห้งแล้วไปทางใหม่เลย เพราะเขาเล้าปีกว่าวบ่ได้แข็งเลย เอามอนี่คือ คันมอนี่บ่ขึ้น เอามอนี่บินเลย เป็นอะไรลูกชายหือ มันก็ขึ้นยากมาเบิ่ง มา เป็นยังวะ ล่มบ่ไหวอีกตัวนี้ก็ได้ อ่ะ บ่ได้ชูลมบ่ได้อีกพี่น้องเอ้ย ไอไอหรือเปล่าเนี่ยข้างกุกไอเลยผม หมดแดงเอาเฮ็ด อ่ะลมอ่อนนี่ขึ้นได้หั่นเด้ ถึกลมมาแห้งแล้วบ่ได้ โอ้ย อุกอ่างเอ้านะมึงได้ลูกชายเอ้ย <laughs> เด้เด้เด้หาให้บอลลมมันอ่อนหาซัดขึ้น อ่าถึงลมแห้งแล้วบัดนี้ หมุนลงเลย ขึ้นไปบ่มีตกบัดนี้ กกไม้นี่มันยักมักคัน <laughs> มักปันยังพี่น้องไอ้ผู้ อืมปรับเขาลอยได้บัดนี้นะ มันจึงหมุนในนี่นี่ จริงนะหัวมันนักพอแห้งแล้ว เฮ็ดมึงลูกเฮ็ด เอาเฮ็ด ซักหัวแตกตุบ <laughs> กกไม้พี่น้องมันเวียนใส่คือยังนี่กกไม้นี่ ว้าวแน่นี่นี่ เมื่อยน้ำมันรถได้นี่ ลงไหมเออ เบิ่งเจ้าเป็นไอ้ใดลูกชายแล้ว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  บ่ได้ได้ลูกบ่เข้าขึ้นลูกขอปรับใหม่ก่อน เขาปรับขึ้นก็มันสิมุนแหงเขาปรับขึ้นในนี่ได้ป่ะนี่เอาสิปรับเข้าตั้งได้ป่ะนี่ ลมมาค่อยๆนะขึ้นฮะพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยลมไม้แห้งแล้วบ่ไหวเลยฮะ กูคอละ <laughs> หมุนลงเลยลมไม้แห้งเลย ซัดขึ้นป่ะนี่ อ่ะ อ่ะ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  เอาปั๊บไปข้างนั้นแล้วป่ะนี่ เฮ็ดยังไม่ได้ไปกระตุกสโนพี่น้อง ที่เขาปล่อยขึ้นไม่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง หมอนี่ก็แก้ตามเดิมนี่แหละหมดเก่าเขานี่แหละ คนนี่สิเป็นลมก่อนว่าวเลยพี่น้องเอ้ย เอาดิมันก็สิแนมบ่เห็นดอก มันโตสีขาวพี่น้อง กล้องมันแห้งบ่โฟกัสแบบมันถึกแดดแห้งนี่ ไม่ใช่เลย มัวมัว ใช่เลย บ่เห็นพี่น้องเอ้ย มันสีขาวมันแห้งบ่จับ พูดแต่ว่าไข้กว่าเก่าอยู่บัดนี้แต่ว่าถึกลมแห้งก็บ่ไหวกันนะลุ ลมลูกหัวใหญ่ๆมานี่หมุนลงเลย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่สีนี้บ่เห็นดอกมันเป็นว่าวสีขาว เขาแล่นว่าวแต่แปดโมงจนฮอดสิบเอ็ดโมงสีขาว สิบสองโมงเลยตอน ตะกี้มันหมักไปข้างอันข้างครัวแต่ว่าวจุฬาตอนนี้เขาปั๊บมาอีกข้างนี้อีก ข้างซ้ายไปนี่ เออมันไปข้างครัวแล้วครับปั๊บไปข้างครัวให้มันดึงมาสาขาข้างซ้ายด้วย แต่ว่าเวลาถึกลมแห้งนี่ก็ อยากมุนลงคือเก่าพี่น้อง ลมแห้งมานี่ก็อยากมุนลงคือเก่า เดี๋ยวฟังเสียงพี่น้อง ธนูตัวนี้นี่ ธนูใบขวดใส่อัน วาจุฬานี่ มันกินลมดีพี่น้องไอ้ว่าวถอดหางเลย นี่ เวลาลมบ่แห้งก็ขึ้นงามได้พี่น้อง ลมหน่อยๆเวลาลมแห้งๆก็หมุนลง หมุนติ้วๆลงเลย ขึ้นดักอะไรพี่น้องเลย แล้วลมมาบ่แห้งขึ้นดักอะไร อยู่ภาคห้วยนะมีอยู่ลำหนึ่งว่าวใส่หาง ฮะเดี๋ยวตอนแรงๆเขาจึงมาเบิ่งน้ำกันมันสิรอดบ่ ตอนนี้ก็สิบสองโมงยังแหละสิบเอ็ดโมงสี่ห้า สี่สิบนาทีแล้วสี่สิบปลายนาทีแล้วตอนนี้ก็ พี่ลึกแล้วเขาแล่นว่าวจนเมื่อยพี่น้องเลย สิเป็นว่าวน้ำว่าวเนี่ย คนก็สั่งนะมันปล่อยว่าวหลาย บ่สนกันเขาบ่มาด่าเรา เดี๋ยวตอนแรงๆพี่น้อง
ค่ำเลยได้พี่น้องบัดนี้โห เราก็ผูกควายงัวแล้ว ตะเวนกำลังสิตกดิน ลมเริ่มขึ้นเทิงแหละ ลมเริ่มนิ่งแล้วนี่
มึงแค่ตอบได้หรือเปล่า
แต่ว่า ลมอยากอ่อนๆทุกคนเลย
เออแค่เติบ
สีขาวมันบ่อยากโฟกัสปานใด ลมนิ่งแหละลมล่างนี่อยากเบิดแหละ นี่ ลมล่างอ่อนลงอ่อนลงเลย
จนจนมือเขาจะกุดผูนอนหรือเปล่า
ตกสามเถื่อทุกคน
เงาเงา
เพราะว่าลมมันขาดช่วงเลย เราไปสัตว์ขึ้นตกแล้วเราไปสัตว์ขึ้นลมมันมาเป็นบาท ได้เรื่องทุกคนบัดนี้จวดเป็นจวดบัดนี้ ฮ่า
ว้าว
เอ้าทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ทุกคนเลย เพื่อสิขึ้นเพื่อเฮาแล่นวาวมานี่นะ
เนาะเออบ่
ใส่แต่แปดโมงจนฮอดสิบเอ็ดโมงสิเข้าสิบสองโมงทุกคนเลย มันส่อนะบ่ลิ้นวาวบ่ใส่หางนะมันจะลิ้นยากหน่อยหนึ่งนะ แต่ว่าเรื่องดันธนูนี่ วาวบ่ใส่หางนี่ดันชุดทุกคนเลย เรียนไล่ดีเลยธนูนี่ ลงค่อยๆก็แห้ง พอดีม่วนทุกคน ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะและคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะขอบใจเนาะ
เอาดึงเรียนอยู่
ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อทุกคน เดี๋ยวคำจังน้อยก็กู้แหละเพราะว่าบ่ได้ปล่อยค่ำคืนดอก <laughs> คือทุกคือที่ทุกคนฮู้แหละทุกคนบ๊ายบาย